พี่ออสคะแล้วลูกของเราจะอยู่ยังไงพี่พี่ทำแบบนี้ได้ไงคะ
ปล่อยฉัน
ไม่แต่งได้ไหมอ่ะ
ปล่อยฉัน
พี่ออส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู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 ออกมาตรงนี้ก่อนลูกเชิญตรงนี้ก่อนนี่งานมงคลอย่างนี้แล้วหนูเป็นใครเนี่ยมันออสขาออสขาเนี่ย
เป็นเมียเขาค่ะ
ออสออสนี่เธอได้ผู้หญิงคนนี้แล้วเหรอ
ครับครับครับ
เฮ้ย
อันนี้คือเมียออส
ออสมีเมียแล้วเหรอ
ครับไม่ฝากก่อนได้ไหมคือเราเมียผู้ออสคนนี้
คนนี้คือเมียออส
แล้วผู้ชายคนนี้ล่ะ
คนนี้คือเอา
ไม่เอา
แต่หนูจะรักพี่เขามาก
รักใคร
รักใครมากกว่า
พี่คนนี้
อ๋อรักพี่คนนี้มากกว่าออส
แกเป็นแฟนเก่าใช่ไหมแล้วคนนี้คือเมียแกเหรอ
ใช่
นี่แกได้กันแล้วเหรอ
ใช่
กี่ครั้ง
หกครั้ง
ฮะ ครั้งแรกเป็นไง
หัวเจ็บ ห้าลอย
เอางี้นะฉันไม่สนใจนะแกจะเป็นแฟนเก่าหรือเมียเก่าของลูกชายฉันกับลูกสะใภ้ฉันงานนี้มันต้องงานแต่งต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแกออกไปจากงานฉันแกสองคนเลยไป
ถ้าจะให้ทุกอย่างมันลงตัวแกสองคนรอที่งานให้บ่าวสาวเคลียร์กันเองว่าจะเอายังไงหนูเคลียร์เขา
ขอโทษน้องหลินเดี๋ยวนี้เลยเรื่องที่แกมีเมียแล้วแกไม่บอกเขาอะขอโทษเขาคุยกับเขาก่อน
มีอะไรก็เคลียร์กันคุยกันว่าจะเอายังไง
กระโดดนะ
ออส ที่ที่ออสออสอะได้ได้เมียมันนอนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ไปเลยเลิก
ไปไกลเลยเดี๋ยวก่อนครับหลินคุณตกลงจะกลับไปหาใครเมียเก่าหรือว่าเมียที่กำลังจะแต่ง
กลับเลย
เอาไอเวรเลยไปง้อเขาดิ
แล้วเมียแกเนี่ย
นี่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 
จะกลับไปคนนี้
ใช่
ไปเลยกลับไปด้วยกันเลย
เดี๋ยวนะ
เสียหน้าหมด
สรุปคุณจะทิ้งลูกฉันใช่ไหมถ้าคุณรักผู้หญิงคนนี้จริงคุณหอมไม่ดูสิ โอเค คุณรักลูกฉันจริงไหม
จริง
คุณหอมลูกฉันสิ